สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่channel ของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาไปดูสิ่งที่เรียกได้ว่าเหนือจินตนาการจริงๆ นั่นคือ Futuristic Thai Laser Tank หรือรถถังเลเซอร์อนาคตสัญชาติไทย ผลงานคอนเซปต์อาร์ตแนวไซไฟที่เหมือนถูกดึงมาจากอนาคตแล้วถูกวางลงตรงหน้าเรา ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่ดุดันภายในที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำยุค สมรรถนะที่เกินกว่าจะเรียกว่ารถถังธรรมดา ไปจนถึงจุดขายสุดพิเศษราคาในเชิงจินตนาการและข้อสรุปสุดท้ายวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันทีละประเด็น ทำใจให้พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ สิ่งแรกที่สะดุดตาที่สุดเกี่ยวกับ Futuristic Thai Laser Tank ก็คือดีไซน์ภายนอกซึ่งไม่ได้มีแค่ความเป็นรถถังตามแบบแผน แต่แฝงไปด้วยความล้ำสมัยและความน่าเกรงขาม ตัวถังถูกออกแบบด้วยเส้นสายที่คมชัดเป็นเหลี่ยมมุม แผงเกราะถูกวางเรียงกันอย่างมีมิติ ราวกับสามารถสะท้อนกระสุนได้ทุกประเภท หรือแม้กระทั่งพลังงานเลเซอร์ รูปทรงของมันดูเตี้ยและกว้างทำให้มีท่าทางคล้ายสัตว์นักล่าที่กำลังจะโจมตี แทร็กด้านล่างถูกเสริมความแข็งแรง พร้อมรองรับทุกสภาพพื้นที่ผิวเกราะด้านนอกเป็นสีดำด้านตัดกับเส้นไฟนีออนสีน้ำเงินที่ส่องแสงเรืองรองเวลาค่ำคืนทำให้ดูเหมือนรถถังจากภาพยนตร์ไซไฟ ส่วนป้อมปืนเป็นจุดที่น่าตื่นตาที่สุด ดีไซน์คล้ายปริซึมขนาดใหญ่ซึ่งบรรจุเครื่องยิงเลเซอร์เอาไว้ด้านหน้า ให้อารมณ์ผสมระหว่างปืนใหญ่ของยุทโธปกรณ์จริงกับอาวุธจากยานอวกาศ ด้านข้างติดตั้งโมดูลเสริมสำหรับอาวุธรองหรือโดรน เรียกได้ว่าเพียงแค่ภายนอกก็บอกได้เลยว่ามันคือการผสมผสานระหว่างความน่าเกรงขามและเทคโนโลยีอนาคตอย่างแท้จริง เข้าสู่ภายในห้องบังคับการดีไซน์ของรถถังคันนี้แตกต่างจากที่เราเคยเห็นในรถถังปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง ถ้ารถถังทั่วไปมักจะอึดอัดและเน้นฟังก์ชันเป็นหลัก รถถังอนาคตคันนี้กลับให้บรรยากาศเหมือนอยู่บนสะพานบัญชาการของยานอวกาศ ด้านหน้ามีจอแสดงผลพาโนรามิกและระบบโฮโลกราฟิกที่ฉายข้อมูลยุทธวิธีแบบเรียลไทม์ ควบคุมด้วยเสียงท่าทางหรือการสัมผัสได้ตามต้องการเบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ พร้อมระบบดูดซับแรงสั่นสะเทือน เพื่อให้ลูกเรือรู้สึกมั่นคงแม้เจอสภาพสมรภูมิที่โหดร้าย แผงควบคุมดูเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยข้อมูลสำคัญเช่นแผนที่สนามรบการสแกนสิ่งแวดล้อมและสัญญาณจากโดรนที่อยู่รอบๆห้องโดยสารใช้แสงไฟนีออนสีน้ำเงินอ่อนเงินอ่อนเพื่อสร้างบรรยากาศที่สงบแม้ในสถานการณ์กดดัน เรียกได้ว่าภายในไม่ใช่แค่ห้องควบคุม แต่เป็นศูนย์บัญชาการที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุด ในด้านสมรรถนะรถถังเลเซอร์คันนี้ถูกออกแบบให้เหนือกว่ารถถังยุคปัจจุบันแทบทุกด้าน อาวุธหลักคือปืนเลเซอร์พลังงานสูง ที่สามารถเจาะเกราะทำลายยานเกราะหรือแม้กระทั่งสกัดเป้าหมายทางอากาศได้อย่างแม่นยำ การยิงทำได้ทันทีโดยไม่ต้องรอการบรรจุกระสุนเหมือนปืนใหญ่ทั่วไป อาศัยพลังงานจากเครื่องปฏิกรณ์ฟิวชั่นขนาดย่อมที่อยู่ในตัวรถ ซึ่งไม่เพียงแต่จ่ายไฟให้กับอาวุธ แต่ยังขับเคลื่อนระบบขับเคลื่อนทั้งหมด ทำให้รถถังสามารถทำภารกิจระยะยาวได้โดยไม่ต้องพึ่งพาเส้นทางลำเลียงเสบียง ระบบขับเคลื่อนแบบลูกผสมทำงานร่วมกับแทร็กอเนกประสงค์ทำให้เคลื่อนที่ได้บนทุกสภาพพื้นผิว ทั้งภูเขาเมืองหรือแม้กระทั่งพื้นที่น้ำตื้นการเร่งความเร็วยังเหนือกว่าที่คาดคิดสำหรับยานพาหนะขนาดนี้ ความเร็วสูงสุดก็มากกว่ารถถังหลักในปัจจุบันอย่างชัดเจน ด้านการป้องกันตัวรถมาพร้อมเกราะปฏิกิริยาขั้นสูง เกราะแม่เหล็กไฟฟ้าและระบบต่อต้านภัยคุกคามที่ควบคุมด้วย AI สามารถหยุดขีปนาวุธหรือโดรนได้ก่อนจะเข้าถึงตัวรถ สมรรถนะโดยรวมคือการรวมร่างของความเร็ว ความทนทานและพลังทำลายล้างในระดับที่แทบจะไร้จุดอ่อน ในแง่ของจุดขายพิเศษสิ่งแรกที่โดดเด่นที่สุดคือระบบอาวุธเลเซอร์ ที่ทำให้หมดปัญหาเรื่องการบรรทุกกระสุน เพราะตราบใดที่ยังมีพลังงานรถถังก็พร้อมยิงได้ไม่จำกัดครั้งถัดมาคือดีไซน์ที่สอดแทรกกลิ่นอายของวัฒนธรรมไทย เช่นลวดลายเรขาคณิตบนเกราะซึ่งผสมผสานกับเส้นสายไซไฟได้อย่างลงตัว อีกจุดหนึ่งที่ถือเป็นจุดขายคือการออกแบบให้สามารถปรับแต่งโมดูลได้ ไม่ว่าจะเป็นช่องสำหรับโดรนระบบสื่อสารหรืออาวุธเสริมแล้วแต่ภารกิจที่ต้องการ AI ที่ติดตั้งมากับตัวรถยังทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยนักรบ สามารถวิเคราะห์ภัยคุกคามช่วยบังคับหรือแม้แต่ควบคุมแบบกึ่งอัตโนมัติหากลูกเรือไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ สิ่งเหล่านี้ทำให้มันไม่ใช่แค่รถถังธรรมดา แต่เป็นทั้งฐานบัญชาการเคลื่อนที่ ป้อมปราการและอาวุธทางจิตวิทยาในคราวเดียว เมื่อพูดถึงราคา ถึงแม้จะเป็นเพียงคอนเซปต์อาร์ต แต่ถ้าวันหนึ่งมันถูกสร้างจริง ค่าใช้จ่ายย่อมสูงลิ่วอย่างไม่ต้องสงสัย รถถังหลักในปัจจุบันมีราคาประมาณ 200-300 ล้านบาทต่อคัน แต่สำหรับรถถังเลเซอร์ที่ใช้เครื่องปฏิกรณ์ฟิวชั่น อาวุธเลเซอร์ AI และระบบโมดูลขั้นสูงราคาน่าจะพุ่งไปถึงหลายหมื่นล้านบาทต่อคัน อาจเทียบได้กับเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน หรือแม้แต่เรือบรรทุกเครื่องบินเลยทีเดียว แม้จะยังเป็นแค่การคาดการณ์แต่ก็ชี้ให้เห็นว่ามันจะเป็นหนึ่งในยานเกราะที่แพงที่สุดที่มนุษย์เคยคิดค้นขึ้นมา สรุปแล้ว Futuristic Thai Laser Tank ไม่ได้เป็นแค่ภาพคอนเซปต์ที่สวยงาม แต่เป็นภาพสะท้อนของอนาคตวงการยุทโธปกรณ์หากเทคโนโลยีอาวุธพลังงาน AI และระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดถูกพัฒนาไปถึงขีดสุด ภายนอกบ่งบอกถึงพลังและความล้ำยุค ภายในให้บรรยากาศเหมือนอยู่ในยานรบ สมรรถนะสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับการรบ จุดขายพิเศษทำให้โดดเด่นกว่ารถถังใด ๆ ที่เคยเห็นและราคาก็เตือนใจเราว่าทุกความยิ่งใหญ่ต้องแลกมาด้วยต้นทุนมหาศาล ถึงแม้มันอาจไม่มีวันถูกสร้างขึ้นจริง แต่ก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราได้จินตนาการถึงโลกอนาคตที่วิศวกรรมและความคิดสร้างสรรค์ผสานกันอย่างลงตัว